วิธีการกู้คืนโพสต์ที่เราเผลอลบทิ้ง หรือว่าตั้งใจลบทิ้ง สามารถกู้คืนได้ง่ายมาดูครับ แตะไปที่รูปโปรไฟล์ เข้าไปที่โปรไฟล์ เมื่อเข้าสู่โปรไฟล์แล้วครับ สมมติว่าเราเผลอลบคลิปนะครับ นี่เลยครับ เผลอลบคลิปนี้นะครับ แตะไปที่จุดจุดสามจุดมุมขวาบน จากนั้นแตะไปที่ย้ายไปที่ถังขยะ แตะคำว่าย้าย ก็ย้ายไปถังขยะเรียบร้อยครับ เรามาดูวิธีการกู้คืนนะครับทำการรีสักครู่นะครับ restart สักครู่ แล้วเรามาดูวิธีการกู้คืนคือ แตะไปที่จุดจุดสามจุดที่เราชี้ไว้นะครับ แตะเข้าไปครับ จากจากนั้นให้เราแตะไปที่คำว่าบันทึกกิจกรรม เมื่อบันทึกเข้าสู่บันทึกกิจกรรมครับ ให้เราแตะไปที่ถังขยะ เมื่อแตะเข้าสู่ถังขยะแล้วครับ ก็จะปรากฏประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการกู้คืนนะครับ ก็คือแตะตัวนี้ครับช่องสี่เหลี่ยมให้เป็นสีฟ้า แบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ ช่องสี่เหลี่ยมให้เป็นเครื่องหมายถูกสีฟ้าแบบนี้ครับ จากนั้นแตะคำว่ากู้คืน แตะคำว่ากู้คืนอีกครั้งหนึ่งก็ทำการดาวน์โหลดและกู้คืนให้เรานะครับกำลังกู้คืนรายการไปที่โปรไฟล์หลักสักครู่นะครับ ระยะเวลาในการกู้คืนก็จะใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับ แต่ย้อนขึ้นมาครับเราไปดูที่โปรไฟล์นะครับ แต่ดึงขึ้นมาสักสองครั้งนะครับ เป็นการ restart เครื่องหนึ่งเราเลื่อนขึ้นไปข้างบนครับว่าเราจะกู้คืนได้จริงหรือไม่ เห็นไหมครับ กู้มาแล้วครับ เริ่มต้นวันใหม่ อันนี้ก็มาแล้วครับ เห็นไหมครับ เป็นวิธีการกู้คืนง่ายๆครับ ใครๆก็ทำได้ครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ